สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิด สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทย ใครทราบลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงนะคะ ว่าดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ของชาวมังกรนะคะ มีพลังงานไพ่อะไรขึ้นมาบ้างนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งตัวตนของคุณนี่แหละสำคัญมากเลยอ่ะ ไพ่พลังงานใบแรกตำแหน่งตนุลักษณ์หรือลัคนาได้ไพ่อะไร ว้าว ได้ไพ่ที่ดีมากค่ะ จักรพรรดิดีๆขึ้นขึ้นมาเนี่ยไพ่พลังงานของดาวศุกร์ดาววีนัสนะคะ ดาววีนัสคือความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะ หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่หญิงอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะอ่าได้โชคจากผู้ใหญ่จากคุณแม่ก็ได้นะ จากเจ้านายผู้หญิงก็ได้ และแปลว่าคุณจะมีความสุขมากๆด้วยปักนี้นะคะ ชาวมังกร ไพ่ถัดไปในตำแหน่งการเงินของคุณขึ้นไพ่ดีวิล ไพ่ดีวิลอาจจะแปลถึงเรื่องของความอยากนะคะ ความอยากความ ต้องการในเรื่องของเม็ดเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ คุณอยากได้อะคุณจะได้ไหมดูลุ้นที่ไพ่ใบที่สามนะ เพราะไพ่ใบนี้คือตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนานะคะ สามารถแอพพลายดวงจากโหราศาสตร์มาที่ไพ่ได้นะคะ อ่ะ เราดูไพ่ใบนี้ดี ดีวิลจะดีไปเลย เพราะว่าตัวตนคุณดีอยู่แล้วลุ้นค่ะ ว้าว กอดเงินเลยค่ะ ดีค่ะ เป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะ เห็นไหมคุณคิดเรื่องเงินอยู่จริง คุณคิดเรื่องหาเงินหารายได้ ชาวมังกรต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะ ฉันต้องสร้างความมั่นคง ฉันจะไม่ให้คนมาดูถูกเหยียดหยามฉันได้ละ อ่า คือมันเหมือนกับแรงแรงผลักดันในใจคุณนะนะคะ คุณต้อง เหมือนกับต้องการความสำเร็จที่มันใหญ่ๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเลยอะไรประมาณนี้ หรือซึ่งคุณจะได้ด้วย คุณทุ่มเทไปเลยค่ะ ดีวิลเป็นไพ่พลังงานที่ดีนะ อาจารย์ชอบนะ อาจารย์ก็มองว่าอาจารย์เป็นดีวิลเหมือนกันนะ คือความอยากความต้องการความใฝ่ฝัน คนเรามันต้องมี แรงบันดาลใจ มีแรงบันดาลใจแล้วต้องมีความมุ่งมั่นแล้วทำเนี่ย เห็นไหม คุณจะได้กอดเงิน อ่า คุณได้ทรัพย์สินก้อนโต ความสำเร็จมันย่อมเกิดขึ้นได้จาก แรงบันดาลใจจากการทุ่มเท อ่า ในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะคะ ดีวิลขยายด้วยไพ่ที่ดีไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรที่มัน ผิดกฎหมายนะ ไม่ใช่นะ เป็นการทำที่อยู่ในกรอบของกฎหมายและความถูกต้อง หน้าที่การงานของคุณ ก็ คือเงินมันก็มาจากหน้าที่การงานใช่ไหม ความสำเร็จทุกอย่างเนี่ย ขอให้คุณมีพลังไพ่ใบนี้คุณทำสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวความมั่นคงคุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยถือว่าดีค่ะครอบครัวคุณญาติพี่น้องคุณแม่คุณมีมีความสุขค่ะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า คิดถึงคนอื่นเหมือนกันนะไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองนะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่ก็เพื่อคนอื่นด้วยนะคะเพื่อเพื่อแม่รักแม่มากๆนะคะในตำแหน่งฮวงจุ้ยบ้านดีค่ะอ่าอยู่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะญาติพี่น้องก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่อ่าหรือคุณก็เป็นคนที่รักพี่นะรักน้องไม่ทิ้งไม่ทิ้งครอบครัวนั่นเอง ในตำแหน่งบุตตะเนี่ยอืม ช่วงเดือนนี้อาจารย์มองใครต้องการตั้งครรภ์เหมือนต้องการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะดีวิวบวกไพ่การตั้งครรภ์แต่ค่อนข้างยากไพ่ใบนี้อาจจะต้อง มองว่าจะต้องปรึกษาอ่าปรึกษาแพทย์นะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องดูโดยโดยเฉพาะระบบ อ่าผู้หญิงเนาะตั้งครรภ์ก็ต้องดูระบบ รังไข่เนี่ยจะมีปัญหาอยู่นะคะอาจารย์มองเพราะไพ่นี้เขาเรียกว่า ตำแหน่งตีโกนตำแหน่งที่ห้าถึงลัคนาตีโกนนะคะเพราะนั้นใครก็อาจจะคิดเรื่องนี้อยู่ก็ได้แต่อาจารย์มองก็ยังไม่ถึงขั้นแบบปิดโอกาสนะแค่อาจจะต้องตรวจสุขภาพหรือตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งของ ของการลงทุนก็ได้นะคะอ่าตำแหน่งของการลงทุนนะคะอาจารย์ขอไพ่เพิ่มนะว่าลงทุนได้ไหมนะ โอเคค่ะเป็นไพ่สองไม้เท้าแปลว่าไพ่วันนี้มันมีกุญแจเปิดอ่าเปิดกล่องเปิดหีบสองใบละสองไม้เนี่ยมันแปลว่ามีคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ คุณไม่เข้าใจอะไรคุณยังสามารถที่ติดต่อนะคะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนอื่นได้รับคำแนะนำดีๆหรืออาจจะทำธุรกิจแบบหุ้นส่วนก็ได้นะแบบนี้นะที่คิดจะทำอยู่เนี่ยนะคะกังวลอยู่ว่าเฮ้ย เราจะมีคนช่วยเหลือไหมในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้แต่เรามีความต้องการมากเนี่ยคุณทำได้คุณเริ่มต้นได้นะอาจารย์มองนะคะแต่ถ้าเป็นความรักใหม่ๆเนี่ยจะมองจะมองว่าไพ่เดอะมูนมันยังเป็นความคลุมเครือนะคะบางท่านอาจจะแอบรักแอบปลื้มใครอยู่แต่ยังไม่กล้าคุยอ่าประเด็นดีที่สุดคุณต้องกล้านะดีวิวต้องมีอ่ามีความกล้าบ้าระห่ำนิดนึงนะคะ <laughs> กล้าเข้าถึงนะคะบางบางครั้งสิ่งที่เราหมายปองแล้วอุ้ยเก็บไว้อยู่ในใจไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกมันก็ไม่มีโอกาสพัฒนาค่ะมันต้อง ไม่ใช่ปากว่ามือถึงนะ <laughs> แต่หมายถึงว่ารู้จัก เคลื่อนไหวตัวเองบ้างเข้าหานะคะแล้วจะเกิดความสำเร็จสำหรับใครแอบปลื้มใครอยู่นะไพ่ใบนี้นะโอ้ดูตำแหน่งคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะเป็นไพ่เก้าถ้วยสำหรับไพ่เก้าถ้วยยังดูไพ่ขยายโอเคไม่ถึงขั้นเสียนะคะอาจารย์มองว่าไพ่เก้าถ้วยเป็นความสุขได้ค่ะแต่เป็นความสุขที่อ่าคู่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีไพ่เดอะฟูลนะเป็นไพ่สองไม้เขาต้องการมิตรมิตรภาพที่ดีจากคุณเขาต้องการความเข้าอกเข้าใจจากคุณมากๆเขาไม่ต้องการ ดีวิลพลังความหึงหวงนี่คนรักคุณไม่ต้องการนะอาจารย์บอกก่อนนะ แต่เขาต้องการให้คุณรักเขามากๆเหมือนกันแสดงความรักแสดงความอ่อนโยนแต่ให้อิสระเขาในการที่จะ ทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าทุกคนมีโลกส่วนตัวของตัวเองมีมุมของตัวเองมีพื้นที่ของตัวเองคนรักของคุณต้องการแบบนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบอยู่ใกล้ชิดกันคุณแสดงออกได้เต็มที่เขาชอบมากเขาจะรักคุณมากขึ้นความรักคุณจะอยู่กันแบบยืดยาวไปเลยนะคะตำแหน่ง The Fool ยังเป็นตำแหน่งสุขภาพด้วยให้ระวังเรื่องเข่าขานะคะอ่าเข่าขาแต่การออกกำลังกายก็จะช่วยนะไพ่ใบนี้นะคะ ช่วยให้คุณเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นได้นะคะ ในตำแหน่งผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเป็นไพ่ห้าถ้วยอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอยู่อู้เจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะไพ่งานอ่ะอาจารย์มองอย่างนี้นะถ้าเป็นตำแหน่งการงานใครเป็นอ่าใครมีระดับหัวหน้าเจ้านายอยู่อาจจะเครียดในเรื่องของเอ่อ อาจารย์มองน่าจะเป็นการถูกมอบหมายให้รับผิดชอบงานใหญ่ๆอยู่พอสมควรนะไพ่สิบดาบคืองานใหญ่นะเป็นงานที่คุณเครียด และหนักพอสมควรนะอาจารย์ขอดูไพ่ขยายใบถัดไป เนี่ยหนักจริงๆด้วย The Hanged Man ขอไพ่สรุปเลยคุณผ่านมันได้ไหมลุ้นนะคะ โอเคยังเป็นไพ่สองดาบอาจารย์แปลอย่างนี้นะงานงานนี้แต่อย่างน้อยเราเห็นไพ่ดี Devil กับ ไพ่ตัวตนดีอยู่อาจารย์จะแปลอย่างนี้งานเนี่ยถ้าใครทำงานบริษัทแปลว่างานคุณหนักมาก มันเป็นงานติดอยู่ติดปัญหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่งสรุป ไพ่สองดาบมันคือข้อมูลเอกสารคือข้อความ คือการ ส่งข่าวนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ผ้ามันปิดตาอยู่เราอ่ะจะต้องเปิดตาเปิดใจเราการที่จะต้องเหมือนกับ การที่เราอยากได้อะไรอาจารย์จะบอกงี้นะ เราต้องเข้าหาสิ่งนั้นเลยอ่ะอย่างเจ้านายเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในเป้าหมายของคุณในงานของคุณที่เขามอบหมายแต่คุณคิดอีกแบบคุณจะทำอีกแบบอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันเหมาะกับคุณแล้วคุณต้องทำได้คุณจะต้อง เอ่อรวบรวมนะคะหมายเลขสองคือข้อมูลเอกสารที่ยังยื่นเสนอเขาใหม่ ไปคุยกับเขาใหม่อาจารย์มองว่ายังมีความสำเร็จเพราะไพ่เล็งลัคนาคุณเป็นเก้าถ้วยกับตัวตนคุณเป็นไพ่ดีเอ็มเพสอยู่มันย่อมสำเร็จอยู่แล้วแต่ทุกอย่างมันไม่มีอะไรว่าไม่มีปัญหาแต่การมีปัญหาเราต้องมีสติว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรตราบใดที่เรามีพลังงานดีวิวคือการไม่ยอมแพ้ การที่เราจะต้องทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนาให้มันสำเร็จเกิดขึ้นได้เนี่ย อาจารย์มองว่าชาวมังกรทำได้อย่างแน่นอนและไพ่ดีวิวเป็นไพ่ประจำราศีมังกรซะด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มันได้ อาจารย์ให้กำลังใจคุณทำได้อย่างแน่นอนติดขัดอะไรอยู่ เปิดได้แน่นอนนะคะ เออโอเคค่ะ อืมเรามาดูพลังงานเลขโชคลาภกันสำหรับชาวมังกร ชาวมังกรคุณว้าวได้ดีเห็นไหมคุณต้องชนะสีวิกตอรี่ขึ้นมาแล้ว ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ต้องมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะนะคะหมายเลขโชคลาภของคุณ เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะ เจ็ดหกเจ็ดเก้าเป็นเลขโชคลาภเป็นพลังงานที่ดีเป็นความสำเร็จอันจะเกิดขึ้น ท้อได้ นะคะ แต่ต้องสู้แล้วจะสำเร็จนะคะอืม ท้อหรือเหนื่อยก็พักก่อนนะแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ทำต่อไป ไพ่ใบนี้เกิดความสำเร็จได้นะคะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ